สวัสดีครับผมบัวขาวบัญชาเมฆครับผม คนยังนึกถึงเรื่องเกี่ยวกับศิลปะมวยไทยนะครับแล้วก็ทำให้มวยไทยเรากระจายนะครับเรามาชกนะครับครั้งที่สองก็รู้สึกว่ามีความกระตือรือร้นและมีความแบบติดตามของแฟนคลับมากขึ้นเรื่อยๆครับก็ครั้งแรกก็รู้สึกว่า ทางผู้บริหารสนามก็มีความดีใจครับที่มีผู้คนเข้ามาดูนะครับล้นหลาย แฟนคลับหลายคนนะครับอาจจะยังไม่รู้เรื่องราวของบัวขาวที่เคยผ่านมานะครับว่าเคยพลาดพลั้งในการชกแพ้แบบไหนยังไงแต่บางคนก็เคยเห็นแพ้เรื่องปกตินะครับแต่ว่ายังไม่เคยเห็นบัวขาวแบบโดน KO มาอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็เป็นแมตช์เดียวและเป็นแมตช์แรกนะครับที่บัวขาวเคยโดน KO มานะครับแล้วก็ทีนี้เราได้ย้อนเข้าไปเมื่อ 14 ปีที่แล้วนะครับที่เราเคยพลาดพลั้งตรงนั้นมาแล้วก็ไม่คิดว่าวันนี้มันจะเกิดเรื่องราวที่เราจะมาเจอกันอีกครับคู่ชกเก่ากับคนที่เราเคยพลาดพลั้งมานะครับคิดว่ามันเป็นอะไรที่ทุกคนก็ยังอยากติดตามแล้วก็อยากจะดูรายการนี้ขึ้นมา จริงๆแล้วพอขึ้นเวทีแล้วผมคิดว่าคำว่า exhibition เนี่ยมันก็เป็นแค่คำพูดเฉยๆพอเหยียบผืนผ้าใบแล้วมันไม่มีอะไรที่ควบคุมได้ละ ใช่ไหมครับอะไรที่มันออกได้หรือว่ามันอะไรที่มันเราเก็บตัวแล้วซ้อมมาเนี่ยมันต้องเต็มที่แล้วนะครับมันควบคุมอะไรไม่ได้แล้วมันต้องซัดแล้วครับมันจะเกิด exhibition ได้ยังไงในเมื่อผลตัดสินมัน KO ไปแล้วนี่คือ exhibition ของตัวเรานี่คือตัวเราที่โชว์ให้คุณดูเต็มสเต็ปของเราแล้วอะไรเงี้ย คือเรารักการออกกำลังกายรักการที่เราเคยซ้อมมวยมันเหมือนกับขาดพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้ววันวันหนึ่งอย่างน้อยเราได้ออกกำลังกายได้เหงื่อออกมันทำให้เรารู้สึกว่ามันยังอยู่ในไทม์ไลน์ของเรานักกีฬาอยู่เลยคือจริงแล้วในการแสดงออกของผมผมก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้น อยากจะเป็นผู้นำทางด้านออกกำลังกายผู้นำทางด้านร่างกายที่แบบดูแล้วแม่งเดินแบบมีกล้ามเนื้อที่ชัดเจนอยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็ ในตัวผมก็อยากจะรักษาตรงนี้ไว้ให้มันได้ดีที่สุด จริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าจริงๆแล้วนักมวยเท่าอายุของผมจริงๆเขาก็ไปหมดแล้วนะครับร้อยละ90 80 90 เกือบ 100% ที่รุ่นเดียวกันที่เขาหายกันหมดแล้วนะครับแต่บัวขาวยังยืนยะที่สมดุลที่รักษาตัวเองได้ถึงขนาดนี้นะครับนั่นคือหมายความว่าอยากจะทำให้ทุกคนเห็นว่าไม่ใช่มวยไทยว่ามีอายุขนาดนี้ยังต่อยไม่ได้เราพยายามแสดงสมรรถภาพที่ตัวเองมีสมรรถภาพที่ตัวเองยังเป็นไทม์ไลน์ของนักกีฬานักมวยอยู่สามารถที่ยังยืนหยัดบนเวทีให้ทุกคนได้เห็นได้ จริงๆแล้วมันมีผลแต่ว่าการที่ทุกคนแบบมันช้ามันเหนื่อยจริงๆแล้วมันอยู่ที่เงื่อนไขของความซ้อมของแต่ละคนมากกว่า
ครับ
เช้ามามันปวดเมื่อยละมันไม่เหมือนเดิมละร่างกายมันก็เริ่มแบบปรับตัวได้ยากมากนะครับหรือกล้ามเนื้อมันจะปรับตัวแบบเวลาเจ็บมันจะปรับตัวหายช้าลงพูดง่ายขี้เกียจขึ้นน่ะ
เออเออ
พอมีอายุมากขี้เกียจออกกำลังกายขี้เกียจนู่นนี่นั่นแหละนั่นแหละคือตัวของแต่ละคนที่มีอายุมากขึ้น
ครับ ซึ่งแม้กระทั่งพี่ก็เป็นใช่ไหมบาง
เป็นทุกคนไม่มีใครไม่เป็นถ้าเกิดว่าไม่เป็นไม่เชื่อตัวบัวขาวยังเป็นอะไรที่แบบโอ้ต้องแบบบางครั้งต้องฝืนใจตัวเองบังคับใจตัวเองที่จะให้ออกโดยตลอด
ครับ
ก็มีมากขึ้นครับแล้วก็ต้องแบบทั้งพละกำลังแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อให้มากขึ้น
ครับ อ่า
เพื่อที่จะรองรับกับอาวุธ คู่ต่อสู้เพื่อจะโดนเราได้แล้วก็ต้องเรียนรู้ให้มันเก๋าเกมต้องใช้เรียนรู้อาวุธแต่ละอาวุธที่ให้มันมากขึ้นว่าสมควรจะออกอาวุธไหนมากขึ้น
ครับ อ่า
ไม่ใช่ว่าตะเตะตะพื้ตะพือเหมือนสมัยแบบที่เรายังแบบแข็งแรงตอนก่อนมันก็ไม่ได้
ครับ
ไปเรื่อยๆครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเล็งเห็นในความมีประสบการณ์ของเราก็แล้วเขาก็จะให้มีหน้าที่ทำงานเกี่ยวกับด้านต่างๆเกี่ยวกับบริหารเกี่ยวกับสิ่งนู้นนี่นั่นพอเราทำปุ๊บมันก็ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เราได้รับมอบหมายเราทำให้ประสบความสำเร็จแล้วแต่ในหนึ่งผมก็เลยบอกว่าผมยังเป็นนักมวยอยู่เหมือนกัน
ครับ
<laughs> ใช่ไหมผมก็ยังเป็นนักมวยผมว่าผมยังชกผมยังเป็นนักที่ของนักมวยผมยังออกกำลังกายคุณจะให้ผมบริหารอะไรผมก็บริหารได้แต่ผมก็ยังซ้อมมวยอยู่
ครับ
จริงๆเปลี่ยนแปลงมากเปลี่ยนแปลงในความที่เราต้องเรียนรู้กับสิ่งที่เราต้องไปอ่ะมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบณตรงนั้นอ่ะเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงต้องศึกษาต้องอะไรไปเรื่อยอย่างเช่นที่เรามานั่งอยู่หน้ากล้องไม่เคยชอบเลยว่าต้องมานั่งพูดหน้ากล้องเรื่อยๆมันไม่ใช่หน้าที่ของเราอ่ะ
ครับ
ใช่ครับหน้าที่ของเราคือแม่งต้องเหงื่อออกเว้ย
ต่อยมวย
ต่อยมวยเว้ยเตะเว้ยโดนเตะนู่นนี่อันนี้มันต้องอย่างนี้ไง จริงๆแล้วความเหนื่อยมันก็เป็นความที่สนุกประสบการณ์ของเรามากกว่าแต่เราก็ต้องทำไงพูดว่าเหนื่อยเหนื่อยแล้วหยุดโอเคแต่มันไม่ได้หยุดไงเหนื่อยแล้วเรา ต้องพูด
อ่ะก็ต้องทำ
ต้องทำเพื่อที่จะสร้างความต่อยอดให้กับตัวเราความต่อยอดให้กับวงการความต่อยอดกับความเป็นตัวแทนของหลายๆคนหลายๆองค์กรที่เราต้องเสนอภาพให้คนได้เห็นว่าอยากจะให้เป็นอะไรต่อๆไปในภาคหน้าเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับมวยไทยของเรา
ครับ ครับ
แบบนี้เราก็ต้องเผื่อแผ่เนี่ยคือสิ่งที่เราอยากทำก็ต้องพูดต้องแสดงศักยภาพที่ตัวเองเป็นมาและให้ทุกคนได้เห็นนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วมันเป็นภาพที่ดีอย่างเช่นผมอาจจะมาบูตเกี่ยวกับวงการมวยเห็นไหมครับอย่างเช่นอาจจะต่อยกับโคตะที่ผ่านมาบางคนก็เข้าใจเป็น exhibition ที่ทุกคนได้เห็นแต่ความที่เป็น นักกีฬาเพิ่งขึ้นแล้วก็มาเจอกับสิ่งที่เราเคยมีประสบการณ์เป็นมืออาชีพมันก็เป็นนักกีฬาอย่างน้อยก็ยังไงก็ทำให้คนมาดูว่าศึกษาว่ามันเป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่าอ่อนมา
คนก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับ
อยากจะให้คนเขาว่ายังติดตามเกี่ยวกับอาชีพนักกีฬาตรงนี้มากขึ้น
ครับ
นะครับมองกีฬาไม่ใช่ว่าเป็นการพนันแล้วเป็นการแข่งขันเอาจริงเอาจังเอาแบบชีวิตแลกเดิมพันอะไรมันไม่ได้กลายเป็นภาพใหม่ว่าอาจจะกลายเป็น entertainment ไม่ใช่ว่าต้องเอาเป็นเอาตายกันเลยทีเดียวก็ไม่ได้อย่างนั้น จริงๆแล้วช่วงนี้ที่เรารับเยอะขึ้นก็คือเป็นช่วงที่เราคิดว่าร่างกายเราพร้อมนะครับหลังจากที่เราได้ติดสถานการณ์ 2-3 ปีที่ผ่านมาอย่างที่คนทุกคนทั้งองค์กรหลายหลายองค์กรที่แบบติดขัดนู่นนี่ทำอะไรไม่ได้ก็พอเราได้เก็บตัวตรงนั้นผ่านตรงนั้นมาแล้วก็ดูแลร่างกายแล้วก็พอมันผ่านตรงนั้นก็รายการหรือว่าอะไรที่มันเดินต่อเนื่องได้ตรงนี้มันก็เริ่มมากขึ้นนะครับพอมากขึ้นผลก็ตรงถูกที่บัวขาวเขาก็อยากเชิญไปนู่นไปนี่ไปนะแล้วเปิดประตูไปแล้วมันก็อยากจะให้มันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆนะครับคิดว่าตอนนี้ต่างคนต่างแบบอึดอั้นมาเป็นปีที่เกี่ยวกับสถานการณ์โลกอะเนาะก็อยากจะทำนู่นทำกิจกรรมอะไรนู่นนี่นะครับกิจกรรมเหล่านั้นก็มีอยากจะให้บัวขาวที่ไปแสดงไปนู่นนี่นั่นเรื่อยๆแล้วครับก็จริงๆแล้วก็อยากใช้วงการนี้อยู่ยาวๆนะครับเพื่อที่จะให้ต่อยอดไปแบบระดับสากลระดับนี้ต่อไปเพราะว่าการกีฬาพวกศิลปะพวกการต่อสู้เนี่ยมันไม่ขาดอยู่แล้วมันจะไปเรื่อยๆอยู่ที่ว่าจะไปในช่องทางไหนรสนิยมแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะนิยมแบบไหนยังไงนะครับก็อยู่ที่ผู้ใหญ่เขาจะเดินทางเดินงานที่จะวางแผนให้คนที่เป็นอย่างเราเดินตาม ก็ผลักดันเกี่ยวกับกีฬาของเราให้มันอยู่กับเมืองไทยให้อยู่กับ original ให้อยู่กับสากลให้อยู่กับลูกหลานให้อยู่กับคือพูดถึงเรื่อยๆได้นะเพราะว่ามันจะกระตุ้นเรื่องตัวเราด้วยเรื่องเศรษฐกิจด้วยเรื่องประเทศด้วยนะครับว่าเฮ้ยนึกถึงไหนนึกถึงเมืองไทยนึกถึงกีฬาอะไรนึกถึงกีฬามวย นึกถึงเมืองไทยจะนึกถึงกีฬาอื่นไหมก็ไม่ใช่ไม่มีหรอกใช่ไหมครับมาเมืองไทยอยากไปเรียนมวยเขาต้องมาเรียนอยู่แล้วรายได้มันก็เกิดจากชาติขึ้นมาเรื่อยๆนี่ครับมันเป็นการต่อยอดกับ ศิลปะของเราอยู่แล้วครับ